ห้าหกเจ็ดแปดซ้ายซ้ายขวาขวาสวยมากจะไปแย้มไปต่อค่ะเลิศมากค่ะ ไป อ่ะไปต่อ ขวาขวาอ่ะซ้ายซ้ายเอ้า เอ้าทำไมไม่เต้นกันต่ออ่ะ อ่ะเปลี่ยนท่าก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามสี่หมุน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  หมุน ถอยไปถอย
ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวแล้วมานี่มานี่
ถอย
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาเต้นแรงเต้นกาแบบนี้ใครเห็นเข้ามันจะไม่งาม
มันไม่ใช่เต้นแรงเต้นการค่ะคุณแม่มันเรียกว่าเต้นแอโรบิกเจ้าค่ะมันจะทำให้คุณแม่นะคะผิวพรรณดีแล้วก็หน้าผ่องใสด้วยเจ้าค่ะ
โอ้ย ถ้าแม่น้องพิกุลรู้จักการออกกำลังกาย หน้าก็คงจะไม่เหี่ยวจะอี้ดอกเจ้า
ใครว่าฉันไม่ออกกำลังกาย ประเดี๋ยวจะทำให้ดู
คุณปี้นี่คุณปี้ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วคุณปี้กำลังจะฟาดน้องคนอย่างน้องฟาดมาฟาดกลับไม่โกง
อุ้ย
รำคาญเว้ย กัดกันอยู่ได้
เจ้าปี้เจ้าปี้ว่าน้องเป็นหมาแล้วเจ้าคะ
พี่ว่าไอ้หลวงปราบต่างหากล่ะคิดดูดิพี่ตื่นแต่เช้าเนี่ยเพื่อจะเอาของกำนันน่ะไปรับขวัญลูกชายคนที่ห้าของมันมันจะขอบอกขอบใจสักคำไม่มีอ่ะ พูดจิกพูดกัดอยู่ได้
เขาว่าอะไรคุณพ่อหรือเจ้าคะ
พูดแล้วหงุดหงิด ไอ้อาม
ขอรับ
มาเล่าแทนข้าหน่อยสิเอาแบบให้เห็นภาพเลยนะ
ด้วยความเคารพขอรับ ไอ้เทพเอ็งก็มีเมียตั้งสองคนนะเว้ยเฮ้ยทำไมไม่มีลูกชายทีวะโอ้โหไอ้นี่มันไร้น้ำยาสิ้นดีไม่มีประสิทธิภาพไอ้กระจอก โอ้โห ชาตินี้เขาว่านะตระกูลเองอะด้วนแน่เว้ย ไอ้หนวดดำ
ไม่ไหวแล้วโว้ย
โอ้โห
ไอ้ เดี๋ยวพ่อแพทย์เดี๋ยวไปทั้งหมด
โอ้ย
เป็นไงสมหน้าลามปามดีนะ
ก็เราเห็นภาพไง
คุณพ่อ หลวงปราบอ่ะเขาก็ชอบกันนะกันไหนคุณพ่ออยู่แล้วไม่เห็นต้องสนใจเลยค่ะ
ไม่สนใจได้ยังไงอ่ะ คิดดูสิลูกมันประชันดาบชนะมันก็อวด ลูกชายมันจะบวชมันก็อวด ลูกชายมันได้เลื่อนขั้นมันก็อวด คอยดูเถอะ ถ้าข้ามีลูกชายเมื่อไหร่นะ จะอุ้มไปอวดมันตั้งแต่ยังไม่ตัดสายรกเลยมึง
คุณพ่อก็อวดลูกสาวไปเลยสิเจ้าคะ ลูกอ่ะเย็บปักถักร้อยก็ได้ ทำกับข้าวก็เป็น มารยาทก็งามนะเจ้าคะ ที่สำคัญลูกสวยมากเลยเจ้าค่ะ
แต่มันไม่เหมือนกันนี่ลูก พ่อกำลังพูดถึงลูกชายอยู่นะ โอ้ย เมื่อไหร่จะมีลูกชายกับเขาสักทีวะ
คุณพี่คุณพี่เจ้าขาอย่าเพิ่งโมโหไปนะเจ้าค่ะน้องรับรองเลยค่ะว่าน้องเนี่ยจะทำลูกชายให้คุณพี่ได้สมใจแน่นอนเจ้าค่ะ
น้องก็จะยะลูกชายให้คุณพี่เจ้าค่ะ
บ่าวก็จะทำลูกชายให้คุณหลวงเจ้าค่ะ
อืม
เอา
อะไร
บ่าวพูดผิดเจ้าค่ะบ่าวก็จะช่วยลุ้นให้คุณหลวงได้ลูกชายเจ้าค่ะ
เออกูก็เลือกนะเว้ย
เลือกเลือกมา
ทำยังไงดีจะได้ลูกชายกับเขาสักคนหนึ่ง
ไม่ยากหรอกจ้ะเจ้าพี่